สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าก่อนนอน รายการที่จะพาทุกคนไปผ่อนคลายจิตใจ ก่อนจะหลับตาลงพักผ่อนในค่ำคืนนี้
ที่นี่เราจะมีทั้งนิทาน เรื่องเล่าพื้นบ้าน ตำนานเก่าแก่ รวมถึงเรื่องราวที่แฝงข้อคิดดีๆ ให้เก็บไปฝันต่อ หรือเก็บไว้ใช้ในชีวิตจริงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ความเสียสละ มิตรภาพ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ทุกเรื่องเล่าที่เรานำมาเล่าในคืนนี้ จะเต็มไปด้วยความหมาย เพราะเราเชื่อว่า ก่อนนอนทุกคืน ถ้าได้ฟังเรื่องดีๆ ใจเราก็จะนุ่มเบา และหลับฝันดีขึ้นครับ
งั้นคืนนี้เรามาเริ่มเรื่องเล่าไปพร้อมกันเลยครับ
ตำนานพระอรหันต์ที่ปลดปล่อยพญานาคให้พ้นบาป ณ ริมฝั่งแม่น้ำโขงที่ไหลเอื่อยช้า มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี ชาวบ้านเชื่อว่าแม่น้ำแห่งนี้เป็นที่สิงสถิตของพญานาคผู้สูงศักดิ์ พญานาคตัวนั้นไม่ใช่เพียงสิ่งลึกลับ แต่ยังเป็นผู้พิทักษ์น้ำและให้ฝนฟ้าแก่ทุ่งนา เพื่อให้ชาวบ้านมีชีวิตอยู่ได้อย่างสงบสุข ทุกปีในวันออกพรรษา ชาวบ้านจะจัดพิธีบูชาพญานาค มีการลอยเรือเล็กๆ ประดับธูปเทียน และปล่อยบั้งไฟขึ้นฟ้า หลายคนเชื่อว่าพญานาคจะปรากฏตัวในค่ำคืนนั้น เพื่อรับรู้ความกตัญญูของชาวบ้าน ท่ามกลางความสงบ มีหญิงสาวชื่อนารา เป็นผู้หญิงใจดี มีความอยากรู้อยากเห็น และมักเดินเล่นริมแม่น้ำเพียงลำพัง นาราเติบโตมากับเรื่องเล่าของพญานาคจากยายและชาวบ้าน แต่เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งลึกลับอยู่ใต้ผืนน้ำ สายตาของเธอมักเหลือบมองไปยังผืนน้ำลึกด้วยความสนใจ ค่ำวันหนึ่ง ขณะที่ดวงจันทร์ส่องแสงลงบนผิวน้ำ นาราเห็นคลื่นเล็กๆไหวไปมาอย่างผิดปกติ สายตาเธอจับจ้องไปที่จุดนั้น และในพริบตา พญานาคตัวใหญ่ปรากฏขึ้นเหนือผิวน้ำ ร่างงดงามมีเกล็ดสีมรกตและทองคำสะท้อนแสงจันทร์ หัวพญานาคชูสูง ผิวน้ำรอบตัวส่องประกายระยิบระยับ พญานาคกล่าวด้วยเสียงหนักแน่นแต่แฝงความเมตตา มนุษย์ผู้กล้าหาญอย่าเพิ่งหวาดกลัว ข้ามิได้มาทำร้ายเจ้า แต่เพื่อเตือนให้เห็นคุณค่าของความดีในโลกนี้ นาราหายใจลึกพยายามควบคุมความกลัวก่อนถาม ท่านพญานาค ข้าอยากรู้ว่าท่านช่วยเหลือชาวบ้านอย่างไร และเพราะเหตุใดท่านถึงอยู่ใต้แม่น้ำนี้ พญานาคเงยหน้ามองท้องฟ้า สายลมพัดเบาๆ คลื่นน้ำสั่นสะเทือนตามจังหวะเสียงของมัน ข้าอยู่เพื่อปกป้องน้ำและชีวิตผู้คน แม่น้ำคือเลือดของโลก ข้าจะไม่ยอมให้ความโลภและความเห็นแก่ตัวทำลายสิ่งสำคัญนี้ แต่ข้าไม่สามารถเปลี่ยนใจมนุษย์ได้ด้วยกำลัง หากแต่ด้วยการสอนให้เขาเห็นคุณค่าของความดีต่างหาก นาราฟังแล้วค่อยๆเข้าใจ ความดี ข้าหมายถึง ข้าควรทำอย่างไรบ้างเพื่อช่วยเหลือท่านและชาวบ้าน พญานาคหัวเราะเบาๆ เหมือนเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ เริ่มจากการทำดีด้วยตนเอง แบ่งปันความเมตตา และช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า การกระทำเล็กๆของเจ้า อาจเปลี่ยนแปลงจิตใจผู้คนรอบข้างได้ คืนนั้น นาราเดินกลับบ้านด้วยหัวใจเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ เธอตัดสินใจช่วยชาวบ้านทำความสะอาดทุ่งนา ช่วยดูแลคนแก่ และสอนเด็กๆ ให้รู้จักแบ่งปัน สิ่งเหล่านี้แม้ดูเล็กน้อย แต่ความดีเล็กๆ เหล่านั้นเริ่มส่งผลต่อชุมชน เวลาผ่านไปหลายเดือน ชาวบ้านเริ่มสังเกตความเปลี่ยนแปลง พวกเขาเริ่มช่วยเหลือกันมากขึ้น ใครมีของก็แบ่งปัน ใครเดือดร้อนก็มีคนคอยสนับสนุน แม่น้ำยังคงไหลเอื่อย พญานาคใต้ลำน้ำมองดูด้วยความพอใจ และแล้ววันออกพรรษาถัดมา บั้งไฟพญานาคพุ่งขึ้นฟ้าสว่างไสว ทุกคนเชื่อว่านี่คือสัญญาณแห่งความพอใจจากพญานาค นารายิ้มเงียบๆ เพราะรู้ว่าความดีของเธอและชาวบ้านได้นำพาความสงบและความสุขมาสู่ชุมชน พญานาคกล่าวกับตนเองในใจ แม้โลกเต็มไปด้วยความโลภและความเห็นแก่ตัว แต่เพียงแค่มีใจดีและตั้งใจทำความดี แม่น้ำแห่งชีวิตจะไหลสงบ และคนก็จะเรียนรู้ที่จะรักษาสิ่งสำคัญ ค่ำคืนนี้สายลมพัดเบาๆ คลื่นน้ำสะท้อนแสงจันทร์ พญานาคค่อยๆลอยตัวลงสู่แม่น้ำ และนาราก็กลับบ้านพร้อมรอยยิ้มและความหวัง
ฤดูฝนมาเยือน แม่น้ำโขงเต็มไปด้วยน้ำที่ไหลเชี่ยว ชาวบ้านบางคนวิตกกังวลว่าฝนจะทำทุ่งนาเสียหาย แต่สำหรับนาราแล้ว นี่คือโอกาสในการสังเกตพลังของพญานาคอีกครั้ง เธอเดินไปยังริมฝั่งน้ำพร้อมตะกร้าผักและผลไม้ เพื่อเตรียมถวายแด่พญานาคตามประเพณี ทันทีที่เธอวางตะกร้าไว้บนแพไม้เล็กๆ คลื่นน้ำสั่นสะเทือน พญานาคปรากฏตัวเหนือผิวน้ำ ร่างงดงามเต็มไปด้วยเกล็ดสีมรกตที่สะท้อนแสงแดด ฝูงนกนับร้อยบินวนรอบๆ คล้ายถวายความเคารพ พญานาคเอียงหัวมองนารา เจ้ากลับมาอีกแล้ว เจ้าช่างไม่กลัวแม้ฝนจะตกแรง และน้ำจะเชี่ยว นารายิ้ม
ข้ากลัว แต่ข้าเชื่อว่าพลังของท่านสามารถช่วยชาวบ้านได้ และข้าอยากช่วยท่านเหมือนครั้งก่อน พญานาคพ่นลมอ่อนๆจากปาก เสียงน้ำกระเซ็นเป็นประกาย ดีแล้ว ความกลัวเป็นธรรมชาติ แต่ความกล้าที่จะทำดีแม้มีความกลัวนั้นสำคัญกว่า นาราเงียบไปสักครู่ ก่อนถาม ท่านพญานาค ท่านอยากให้ข้าทำอะไรเพื่อชาวบ้านและธรรมชาติบ้าง พญานาคค่อยๆเลื่อนตัวเหนือผิวน้ำ สอนผู้คนให้เคารพน้ำและธรรมชาติ พวกเขาต้องเข้าใจว่าน้ำไม่ใช่เพียงทรัพยากร แต่เป็นชีวิต หากพวกเขารู้จักแบ่งปันและรักษา พวกเขาจะอยู่รอดได้ในโลกที่เปลี่ยนแปลง นาราเดินตามลำน้ำเก็บขยะและเศษซากที่ถูกพัดมากับน้ำ เธอแนะนำเด็กๆให้ทำกิจกรรม รักษาน้ำ รักษาชีวิต เพื่อให้ทุกคนเรียนรู้ความสำคัญของน้ำ วันหนึ่ง ขณะที่นาราและเด็กๆกำลังทำความสะอาดริมน้ำ พญานาคปรากฏตัวเหนือผิวน้ำอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ พญานาคพ่นน้ำเป็นสายรุ้งที่สวยงามลงมาบนทุ่งนา เห็นไหม แม้การกระทำเล็กๆ ก็สามารถสร้างความงดงามให้โลกได้ พญานาคกล่าว ชาวบ้านที่สังเกตเห็นสายรุ้งต่างประหลาดใจ พวกเขาเริ่มพูดถึงพลังของพญานาค และความตั้งใจของนาราเป็นแรงบันดาลใจ ให้หลายคนเริ่มทำดีต่อเพื่อนบ้านและสิ่งแวดล้อมมากขึ้น นารามองสายรุ้งด้วยรอยยิ้ม ความดีมันสามารถเปลี่ยนใจคนได้จริงๆ ค่ำคืนนั้น พญานาคค่อยๆลอยตัวลมน้ำอีกครั้ง และในใจของมันรู้สึกพอใจที่มีมนุษย์บางคนเริ่มเข้าใจความหมายของความดีและความเมตตา แม่น้ำโขงไหลเอื่อย เงาสะท้อนของพญานาคบนผิวน้ำ เป็นเครื่องเตือนใจว่าการทำดี แม้เพียงเล็กน้อย ก็มีคุณค่า และสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้
ฤดูฝนเริ่มผ่านพ้น แม่น้ำโขงกลับมาไหลเอื่อยสงบ นารายังคงเดินสำรวจริมฝั่งน้ำและคอยช่วยเหลือชาวบ้านในการดูแลทุ่งนา เธอเริ่มเห็นชาวบ้านหลายคนเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม พวกเขาแบ่งปันอาหารให้กันมากขึ้น และไม่ละทิ้งผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก วันหนึ่ง ขณะที่นารากำลังเดินไปยังสะพานไม้เก่า เธอได้ยินเสียงเบาๆ คล้ายใครกำลังพูดอยู่ใกล้ๆน้ำ พอเพ่งตามเสียงนั้น นาราเห็นพญานาคปรากฏเหนือผิวน้ำ ตัวใหญ่โต มีเกล็ดมรกตแวววาว หัวพญานาคชี้ขึ้นฟ้าเหมือนรอคอยบางสิ่ง
พญานาคกล่าวด้วยเสียงนุ่มลึก นารา เจ้าทำดีมาตลอด ข้าเห็นความตั้งใจของเจ้าชัดเจน แต่ยังมีอีกหลายใจที่ต้องการความเข้าใจ นาราเอียงคอ หมายความว่าอย่างไรคะ ท่านพญานาค พญานาคค่อยๆพ่นน้ำเป็นฟองอากาศลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ มนุษย์บางคนยังมองข้ามความสำคัญของสิ่งเล็กๆ เขายังไม่เข้าใจว่า การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และการรักษาธรรมชาติสำคัญเพียงใด เจ้าต้องเป็นสะพานที่เชื่อมใจคนเหล่านั้น นาราฟังแล้วนิ่งไปก่อนตอบ ข้าจะทำเต็มที่ค่ะ ข้าจะสอนและทำตัวอย่างให้พวกเขาเห็น พญานาคพยักหน้า ดีแล้ว การทำดีเป็นเรื่องง่าย แต่การทำให้ผู้อื่นเห็นและเข้าใจความดีนั้นยากกว่า เจ้าต้องอดทนและมีเมตตา นาราเริ่มจัดกิจกรรมชุมชน คืนความดีให้แม่น้ำ เธอชวนเด็กๆ และผู้ใหญ่ในหมู่บ้านมาทำความสะอาดแม่น้ำและปลูกต้นไม้ริมตลิ่ง พวกเขาร่วมแรงร่วมใจกันอย่างสนุกสนาน และแม่น้ำโขงกลับมาสวยงามและสะอาดอีกครั้ง พญานาคปรากฏตัวกลางแม่น้ำอีกครั้ง คราวนี้พ่นน้ำเป็นสายรุ้งที่ทอดยาวไปทั่วทุ่งนา เจ้าทั้งหลายได้เห็นหรือไม่ ความตั้งใจและความร่วมมือสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้ ชาวบ้านต่างมองด้วยความตื่นตา และเริ่มเข้าใจว่าพลังของความดีไม่ได้อยู่ที่ตัวคนเดียว แต่เกิดจากความร่วมมือและความตั้งใจของหลายใจรวมกัน นารามองพญานาคแล้วยิ้ม ความดีไม่ได้มีขอบเขต มันเริ่มจากใจเราเอง ค่ำคืนนั้น พญานาคค่อยๆลอยลงสู่แม่น้ำอีกครั้ง น้ำไหลเอื่อยพร้อมแสงจันทร์สะท้อนบนเกล็ดมรกตของมันเป็นประกายสวยงาม พญานาคเฝ้ามองชาวบ้านด้วยความพอใจ รู้ว่าเมล็ดพันธุ์ของความดีได้เริ่มเติบโตแล้ว
เดือนต่อมา นาราสังเกตเห็นว่าชาวบ้านหลายคนเริ่มมีทัศนคติที่เปลี่ยนไป พวกเขาเริ่มสนใจการรักษาธรรมชาติ และให้ความช่วยเหลือกันมากขึ้น แต่ยังมีบางคนที่ไม่เข้าใจความหมายของการทำดี และยังคงมุ่งแต่ประโยชน์ส่วนตัว วันหนึ่ง ขณะที่นารากำลังเดินไปยังตลาดน้ำ เธอเห็นเด็กชายคนหนึ่งกำลังจะโยนขยะลงแม่น้ำ นารารีบเข้าไปห้าม อย่าโยนขยะลงแม่น้ำค่ะ มันทำให้สัตว์น้ำเจ็บปวด และยังทำลายความงามของแม่น้ำด้วย เด็กชายทำหน้าไม่พอใจ ข้าไม่เห็นเป็นไรนี่นา นารายิ้มอ่อนๆ แต่พญานาคจะเห็นนะ ถ้าเราทำร้ายธรรมชาติ มันก็ทุกข์ใจเหมือนกับเราเจ็บตัว ในขณะนั้นคลื่นน้ำสั่นสะเทือน และพญานาคปรากฏตัวเหนือผิวน้ำ เกล็ดมรกตของมันส่องประกายระยิบระยับ เด็กชายตาโตด้วยความกลัวเล็กน้อย แต่ก็เริ่มสงสัย พญานาคกล่าวด้วยเสียงนุ่มลึก เจ้ารู้หรือไม่ว่า แม่น้ำนี้เป็นชีวิตของคนและสัตว์ หากทำลายมัน โลกก็จะทุกข์ เด็กชายก้มหน้าและพูดเสียงเบา ข้าขอโทษครับ พญานาคพ่นน้ำเป็นละอองเล็กๆ ลงบนมือของเด็กชาย เสมือนให้พร การสำนึกผิดและตั้งใจทำดีใหม่สำคัญกว่าการไม่เคยทำผิดมาก่อน เริ่มทำดีตั้งแต่วันนี้ โลกก็จะดีขึ้น นารายิ้มและจับมือเด็กชาย ข้าเชื่อว่าเจ้าจะเข้าใจความหมายของความดี และช่วยรักษาน้ำและธรรมชาติไปกับเรา หลังจากเหตุการณ์นั้น เด็กชายเริ่มช่วยนาราเก็บขยะ และสอนเพื่อนๆในชุมชน ให้ไม่ทิ้งสิ่งของลงแม่น้ำ ชาวบ้านที่เห็นจึงเริ่มร่วมมือกันอย่างเต็มใจทำให้แม่น้ำโขงสะอาดขึ้นเรื่อยๆ พญานาคมองทุกอย่างด้วยความพอใจ แม้เพียงหนึ่งใจที่เปลี่ยน โลกก็เริ่มเปลี่ยนตาม นารารู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาของพญานาค และเข้าใจว่าการสอนให้คนอื่นทำดี ต้องใช้ความอดทน และความรักต่อทุกชีวิต ค่ำคืนหนึ่ง ดวงจันทร์ส่องแสงเต็มฟ้า น้ำสะท้อนแสงระยิบระยับ พญานาคค่อยๆลอยตัวลงสู่แม่น้ำ และในใจของมันก็เต็มไปด้วยความหวังว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความดีจะเติบโตต่อไป ฤดูร้อนเริ่มเข้ามา แม่น้ำโขงแห้งลงเล็กน้อย แต่ชีวิตของชาวบ้านกลับสดใสกว่าที่เคย นาราและเด็กๆ ยังคงทำกิจกรรมรักษาธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าบางครั้งจะเหนื่อย หรือเจอความขัดแย้ง แต่พวกเขาไม่เคยยอมแพ้ วันหนึ่ง ขณะที่นารากำลังเดินสำรวจริมฝั่งน้ำเพื่อปลูกต้นไม้เพิ่มเติม เธอเห็นรอยคลื่นแปลกๆ บนผิวน้ำ คล้ายว่ามีสิ่งมีชีวิตใหญ่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ ใจของเธอสั่นเล็กน้อย แต่เธอก็ไม่หวาดกลัว เพราะเชื่อมั่นว่าพญานาคคอยปกป้อง ทันใดนั้น พญานาคปรากฏตัวเหนือผิวน้ำอย่างสง่างาม ร่างสูงใหญ่เกล็ดมรกตสะท้อนแสงแดด ผิวน้ำรอบตัวส่องประกายระยิบระยับ พญานาคก้มมองนารา เจ้าทำดีมาตลอดนารา แต่ยังมีหัวใจบางดวงที่ยังไม่เข้าใจความหมายของความเมตตาและความอดทน นาราตอบด้วยความตั้งใจ ข้าจะพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจค่ะท่านพญานาค ข้าจะไม่ยอมแพ้ พญานาคพ่นน้ำเป็นฟองอากาศลอยขึ้นฟ้า ความอดทนและความสม่ำเสมอ คือกุญแจสำคัญ เจ้าไม่สามารถเปลี่ยนใจคนทั้งหมดได้ แต่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเลือกทำดีได้ นาราเริ่มจัดกิจกรรม วันแห่งความดี ให้ชาวบ้านทุกวัยเข้าร่วม มีทั้งการปลูกต้นไม้ ทำความสะอาดแม่น้ำ และช่วยเหลือผู้สูงอายุหรือผู้ขาดโอกาส ชาวบ้านหลายคนเริ่มเข้าใจ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดี ครั้งนี้พญานาคปรากฏตัวกลางแม่น้ำพร้อมพ่นน้ำเป็นสายรุ้งยาวไปทั่วหมู่บ้าน เจ้าทั้งหลายเห็นหรือไม่ แม้แต่การกระทำเล็กๆของหลายคนรวมกัน ก็สามารถสร้างความมหัศจรรย์ให้โลกได้ เด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างตื่นเต้น และตระหนักถึงความสำคัญของการทำดี นารามองรอยยิ้มและความร่วมมือของทุกคนด้วยความภูมิใจ เธอเข้าใจว่า ความดีไม่ได้อยู่แค่ที่การกระทำแต่ยังอยู่ที่ใจของคนที่พร้อมเรียนรู้และปรับปรุงตัวเอง ค่ำคืนนั้น พญานาคค่อยๆลอยลงสู่แม่น้ำ น้ำไหลเอื่อย พร้อมแสงจันทร์สะท้อนเกล็ดมรกตของมันเป็นประกายสวยงาม พญานาคเฝ้ามองชาวบ้านด้วยความพอใจ เพราะรู้ว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความดีได้เติบโตในใจผู้คนแล้ว
ฤดูฝนปีถัดมา แม่น้ำโขงกลับมาเต็มไปด้วยน้ำอีกครั้ง น้ำใสสะอาดและเย็นสบาย ชาวบ้านเริ่มปรับตัวให้เข้ากับสภาพธรรมชาติที่เปลี่ยนไป นารายังคงทำหน้าที่เป็นผู้เชื่อมใจคนกับธรรมชาติ เธอช่วยชาวบ้านเก็บขยะ ดูแลต้นไม้ และให้ความรู้แก่เด็กๆ เกี่ยวกับความสำคัญของแม่น้ำและสัตว์น้ำ วันหนึ่ง พระอรหันต์ผู้เคร่งครัดในธรรมะ เดินทางผ่านหมู่บ้าน เขาได้ยินเรื่องราวของพญานาคและความพยายามของนารา พระอรหันต์จึงมาพบเธอเพื่อให้กำลังใจ พระอรหันต์กล่าวว่า นารา ข้าชื่นชมความตั้งใจของเจ้า ที่ใช้ความเมตตาและความอดทนเปลี่ยนแปลงใจคน ความดีที่เจ้าทำเป็นตัวอย่างให้ผู้คนเห็นว่า การทำดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่ต้องสม่ำเสมอ นาราก้มศีรษะ ข้าขอบคุณท่านค่ะ พระอรหันต์ ข้าจะพยายามต่อไป ทันใดนั้น คลื่นน้ำสั่นสะเทือน และพญานาคปรากฏตัวเหนือผิวน้ำ คราวนี้มันเคลื่อนไหวอย่างสง่างามราวกับรำพึงในท้องน้ำ พระอรหันต์ นารา เจ้าเห็นหรือไม่ การทำดีเล็กๆของคนจำนวนมาก สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ พระอรหันต์พยักหน้า ใช่ พลังของความเมตตาและความอดทน ยิ่งใหญ่กว่าพลังใด ๆ ในโลกนี้ นาราได้ยินดังนั้น จึงตัดสินใจจัดกิจกรรม คืนชีวิตให้แม่น้ำอย่างต่อเนื่อง เชิญชาวบ้านทุกวัยมาช่วยกันปลูกต้นไม้ ปล่อยสัตว์น้ำ และทำความสะอาดบริเวณรอบๆ ชาวบ้านที่เคยไม่สนใจธรรมชาติ เริ่มมีส่วนร่วม เด็กๆเรียนรู้ว่า การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ และรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญ พวกเขาเห็นว่า ความร่วมมือของหลายใจสามารถสร้างผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ ค่ำคืนนั้น พญานาคพ่นน้ำเป็นสายรุ้งยามทั่วแม่น้ำ แสงสีรุ้งสะท้อนบนเกล็ดมรกตของมันเป็นประกายสวยงาม ชาวบ้านยืนมองด้วยความตื่นตา และหัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวัง พญานาคค่อยๆลอยตัวลงสู่แม่น้ำอีกครั้ง มันเฝ้ามองชาวบ้านด้วยความพอใจ เพราะรู้ว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความดีและความเมตตาได้เติบโต และจะแผ่ขยายต่อไป นารามองรอยยิ้มของเด็กๆ และสภาพธรรมชาติรอบตัวด้วยความสุข เธอเข้าใจอย่างแท้จริงว่า ความดีไม่ได้อยู่ที่การกระทำเพียงครั้งเดียว แต่เกิดจากความสม่ำเสมอ ความเมตตา และใจที่พร้อมเรียนรู้
หลังจากฤดูฝนผ่านพ้น หมู่บ้านริมแม่น้ำโขงเริ่มกลับมาสงบอีกครั้ง น้ำใสสะอาดไหลเอื่อย ทุ่งนากลับมาสีเขียวขจี และสัตว์น้ำเริ่มปรากฏให้เห็นตามธรรมชาติ นาราเดินตามริมน้ำ ข้าวกล้าและดอกไม้สีสันสดใสสะท้อนแสงแดดระยิบระยับ เธอรู้สึกว่าหัวใจเต็มไปด้วยความหวัง และความมุ่งมั่นที่จะสอนชาวบ้านให้รักษาธรรมชาติ วันหนึ่ง นาราเตรียมจัดกิจกรรม คืนชีวิตให้แม่น้ำ เธอเรียกเด็กๆมาช่วยกันเก็บขยะ และปลูกต้นไม้ริมตลิ่ง กิจกรรมเริ่มขึ้นตั้งแต่เช้า ชาวบ้านหลายคนมาร่วมแรงร่วมใจ น้องๆเด็กๆค่อยๆเรียนรู้ว่า การทำความดีไม่ใช่เพียงการช่วยเหลือคน แต่ยังรวมถึงการรักษาธรรมชาติด้วย ขณะที่กิจกรรมดำเนินไป คลื่นน้ำสั่นสะเทือนราวกับมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนที่อยู่ใต้ผิวน้ำ นาราหยุดเดิน จ้องมองน้ำอย่างระมัดระวัง สายลมพัดเบาๆ ใบไม้ปลิวไหวคลอไปกับเสียงน้ำไหล พญานาคปรากฏตัวเหนือผิวน้ำ ตัวใหญ่โตเต็มไปด้วยเกล็ดมรกตและทองคำสะท้อนแสงแดด หัวพญานาคชี้ขึ้นฟ้า เป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างาม
พญานาคเอียงหัวมองนาราและเด็กๆด้วยความเมตตา เจ้าทั้งหลายได้ทำดีและตั้งใจ แต่โลกยังมีหัวใจที่ต้องเรียนรู้มากมาย เด็กๆก้มหน้าด้วยความตื่นเต้น ท่านพญานาค ข้ากลัวนิดหน่อย แต่ข้าอยากทำดีค่ะ พญานาคพ่นน้ำเป็นฟองอากาศเล็กๆ ลอยขึ้นฟ้าเป็นสายรุ้งสะท้อนแสงแดด ความกลัวไม่ใช่อุปสรรค แต่ความตั้งใจที่จะทำดี แม้มีความกลัวนั้นสำคัญกว่า เจ้าไม่ต้องกลัวถ้าเจ้าเข้าใจความหมายของการกระทำของตน นาราเดินไปหาพญานาคและเด็กๆ เห็นไหม ความดีเล็กๆของเราหากรวมกันหลายใจ จะสร้างความมหัศจรรย์ได้เหมือนสายรุ้งนี้ เด็กๆยิ้มด้วยความตื่นเต้น พวกเขาเริ่มช่วยกันปลูกต้นไม้และเก็บขยะอย่างตั้งใจ ชาวบ้านที่เฝ้าดูอยู่เริ่มเข้าใจความหมายของกิจกรรม บางคนเริ่มแบ่งปันอาหารและน้ำให้กับผู้สูงอายุ และช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่กำลังเดือดร้อน ขณะที่กิจกรรมดำเนินไป พระอรหันต์ผู้เคร่งในธรรมะก็เดินทางมาถึง เขาเฝ้ามองเด็กๆและชาวบ้านทำกิจกรรมด้วยความพอใจ นารา เจ้าได้ทำให้เห็นแล้วว่า การทำดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่ทำด้วยความสม่ำเสมอ และใส่ใจผู้คนรอบข้างก็เพียงพอแล้ว พระอรหันต์กล่าวด้วยน้ำเสียงสงบ นาราก้มศีรษะ ข้าจะทำต่อไปค่ะ พระอรหันต์ และข้าจะสอนให้ชาวบ้านรู้จักความเมตตาและความอดทน พญานาคเงยหน้ามองฟ้า น้ำสะท้อนแสงแดดเป็นประกายระยิบระยับ ความดีเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ หากปลูกด้วยใจ มันจะเติบโตและแพร่ขยายต่อไป แม้เพียงหนึ่งใจที่เปลี่ยน โลกก็จะเปลี่ยนตาม นาราและเด็กๆ สังเกตเห็นสัตว์น้ำต่างๆ ปรากฏตัวรอบๆแม่น้ำ ปลาตัวเล็กๆ กระโดดน้ำอย่างสนุกสนาน นกและสัตว์ปีก บินวนรอบต้นไม้ที่เพิ่งปลูก พวกเขารู้สึกถึงความสมดุลของธรรมชาติ และเข้าใจว่า ความดีไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะ แต่เป็นผลจากความตั้งใจ และความร่วมมือของหลายใจ ค่ำวันนั้น พญานาคค่อยๆลอยตัวลงสู่แม่น้ำ น้ำไหลเอื่อย เงาสะท้อนของเกล็ดมรกตเป็นประกายสวยงาม ชาวบ้านยืนมองด้วยความตื่นตาและความเคารพ พวกเขาเข้าใจว่าการทำดีไม่ใช่เพียงการช่วยเหลือผู้อื่น แต่รวมถึงการรักษาชีวิตและสิ่งแวดล้อมให้สมดุล นารายืนอยู่ริมฝั่งน้ำ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสุขและความหวัง เธอรู้แล้วว่า ความดีคือสิ่งที่ต้องทำต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ไม่ใช่เพียงครั้งเดียว และการเป็นตัวอย่างที่ดี สามารถเปลี่ยนแปลงใจผู้คนรอบตัวได้จริง พญานาคค่อยๆลอยตัวลงสู่ลำน้ำอีกครั้ง น้ำไหลเอื่อย เงาสะท้อนของเกล็ดมรกตเหมือนเครื่องเตือนใจชาวบ้านว่า ความเมตตา ความอดทน และความตั้งใจทำดี คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ค่ำคืนนั้น ดวงจันทร์เต็มดวง สายลมพัดเบาๆ ใบไม้และคลื่นน้ำเคลื่อนไหวสอดคล้องกับเสียงของพญานาค นารามองรอยยิ้มของเด็กๆ และชาวบ้านด้วยความภาคภูมิใจ เธอรู้แล้วว่า ความดีคือสิ่งที่ต้องทำต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ไม่ใช่เพียงครั้งเดียว และการเป็นตัวอย่างที่ดีสามารถเปลี่ยนแปลงใจผู้คนรอบตัวได้จริง ๆ
ฤดูหนาวเริ่มเข้ามา ลมพัดเย็นชื้น แม่น้ำโขงยังคงไหลเอื่อย แต่ใสมากขึ้นกว่าครั้งก่อน ชาวบ้านเริ่มมีความคุ้นเคยกับกิจกรรมรักษาธรรมชาติ และเด็กๆที่นาราสอนก็เติบโตขึ้น เริ่มมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและเพื่อนบ้านมากขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่นารากำลังเดินไปยังสะพานไม้เก่า เธอสังเกตเห็นชาวบ้านหลายคนมาร่วมทำความสะอาดแม่น้ำโดยไม่ต้องมีใครเรียก ทุกคนช่วยกันเก็บขยะ ปลูกต้นไม้ และดูแลสัตว์น้ำอย่างตั้งใจ เด็กๆยิ้มอย่างมีความสุข และสอนเพื่อนๆว่าการช่วยเหลือธรรมชาติสำคัญแค่ไหน พญานาคปรากฏตัวเหนือผิวน้ำอีกครั้ง คราวนี้มันเคลื่อนไหวช้าและสง่างาม เหมือนจะตรวจสอบผลลัพธ์ของความดีที่เกิดขึ้นรอบๆแม่น้ำ เจ้าเห็นไหม นารา แม้เพียงการกระทำเล็กๆของหลายใจ รวมกันก็สร้างความมหัศจรรย์ให้โลกได้ พญานาคกล่าวด้วยน้ำเสียงอบอุ่น นาราตอบด้วยรอยยิ้ม ข้ารู้แล้วค่ะ ท่านพญานาค ความดีต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ต้องอดทน และต้องมีเมตตาต่อทุกชีวิต พระอรหันต์ที่เดินทางมาพบกิจกรรมครั้งนี้ก็ยิ้มด้วยความชื่นชม นารา เจ้าได้สร้างตัวอย่างให้ชาวบ้านเห็นแล้วว่า การทำดีไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แค่ตั้งใจและลงมือทำต่อเนื่องก็เพียงพอแล้ว พญานาคพ่นน้ำเป็นละอองเล็กๆ ราวกับเป็นประกายทองบนผิวน้ำ แสงสะท้อนสวยงามจนชาวบ้านทุกคนเงยหน้ามองด้วยความเคารพและศรัทธา กิจกรรมครั้งนี้ไม่ได้จบเพียงวันเดียว แต่ชาวบ้านยังคงทำต่อไป แม้จะเหน็ดเหนื่อย พวกเขาเข้าใจว่าการช่วยเหลือผู้อื่นและรักษาธรรมชาติเป็นสิ่งที่ต้องทำต่อเนื่อง เป็นบทเรียนของชีวิตที่สอนให้รู้จักความเมตตา ความอดทน และความรับผิดชอบ
นารายืนอยู่ริมฝั่งน้ำ มองเด็กๆและชาวบ้านด้วยความภาคภูมิใจ เธอรู้แล้วว่า ความดีไม่ได้เกิดจากการกระทำครั้งเดียว แต่เกิดจากการรวมใจหลายๆ คนและทำต่อเนื่อง แม้เพียงคนหนึ่งเปลี่ยนแปลง โลกก็จะค่อยๆ เปลี่ยนตาม ค่ำคืนนั้น พญานาคค่อยๆ ลอยตัวลงสู่แม่น้ำ น้ำไหลเอื่อย พร้อมแสงจันทร์สะท้อนบนเกล็ดมรกตเป็นประกายสวยงาม เหมือนกำลังย้ำเตือนชาวบ้านว่า ความเมตตา ความอดทน และความตั้งใจทำดี คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พระอรหันต์กล่าวด้วยน้ำเสียงสงด แม้โลกเต็มไปด้วยความโลภและความเห็นแก่ตัว แต่หากยังมีหัวใจที่ทำดี ความสมดุลและความสงบก็จะเกิดขึ้นเสมอ ชาวบ้านทุกคนเงยหน้ามองผิวน้ำ รู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างธรรมชาติและชีวิต พวกเขาเข้าใจแล้วว่า ความดีไม่ได้เป็นเพียงความคิด แต่เป็นการกระทำที่ส่งผลต่อผู้อื่นและโลกทั้งใบ นารามองรอยยิ้มของเด็กๆอีกครั้ง หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสุขและความหวัง เธอรู้ว่าแม้เวลาจะผ่านไป โลกจะเปลี่ยนแปลง แต่เมล็ดพันธุ์แห่งความดี ความเมตตา และความอดทนที่เธอและชาวบ้านปลูกไว้ จะเติบโตและแผ่ขยายต่อไปไม่รู้จบ และแม่น้ำโขงยังคงไหลเอื่อย เงาสะท้อนของพญานาคบนผิวน้ำ เป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกชีวิตรู้ว่า ความดีและความเมตตาคือพลังที่แท้จริงของโลก
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ตั้งใจฟังเรื่องเล่าก่อนนอนจนจบ หากชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสนุกๆก่อนนอนในทุกคืน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ราตรีสวัสดิ์และขอให้คืนนี้เป็นคืนที่หลับฝันดี